TodBotRien ความเป็นผู้นำตอนจักรพรรดินีบูเช็คเทียนฮ่องเต้หญิงผู้ยิ่งใหญ่องค์เดียวในประวัติศาสตร์จีน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TodBotRien นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับฟังการถอดบทเรียนในทุกๆวันจากทางช่องนะครับ บูเช็คเทียนเกิดมาจากครอบครัวธรรมดา พ่อของนางเป็นพ่อค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ภายหลังได้รับราชการอยู่หัวเมืองรอบนอก นามเดิมก่อนที่นางจะได้เข้าไปอยู่ในราชสำนักคือบูเหมยเหนียง แปลว่าโฉมงามเลอเสน่ห์ ด้วยอายุเพียง สิบสี่ ปี กิตติศัพท์ความงามของนางก็ลือลั่นไปทั่ว จนรู้ถึงพระกันของจักรพรรดิถังไท่จง ฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ถัง พระองค์จึงทรงมีพระดำรัสตรัสสั่งให้นางเข้ามาถวายตัวในวัง เป็นนางสนมราชสำนัก ความงามกับเสน่ห์อันเย้ายวน นางจึงกลายเป็นสนมที่ถังไท่จงรักและหลงเป็นอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกัน ไท่จือหรือราชโอรสที่เป็นรัชทายาทผู้มีนามว่าหลีจือ ก็มีจิตปฏิสัมพัทธ์ต่อบูเช็คเทียนด้วย ความสวยของบูเช็คเทียนจึงเปรียบเสมือนถนนราดยางอย่างดี นำพาตัวเองไปสู่ความโดดเด่นเหนือสนมทั้งปวง ว่ากันว่าองค์ไท่จือนั้นสนิทเสน่หาในตัวนางมากๆ ทั้งที่มีมเหสีอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถทำอะไรนอกลู่นอกทางได้ นอกจากเฝ้ารอคอยเวลาที่จะได้ชื่นชมตัวนางเท่านั้น แต่แล้วไท่จือก็ไม่ต้องรอนาน เมื่อจักรพรรดิถังไท่จงผู้เป็นพระราชบิดาสิ้นพระชนม์ลง พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิถังเกาจงฮ่องเต้สืบต่อราชบัลลังก์ ความเสน่หาในตัวบูเช็คเทียนนั้นมีอยู่เป็นทุนเดิม ถังเกาจงจึงอาจหาญศึกบูเช็คเทียนที่ตอนนั้นต้องบวชตามโบราณราชประเพณีมาเป็นสนมเอกตามสมความปรารถนา ในประวัติศาสตร์ว่ากันว่าพระนางบูเช็คเทียนมีความเหี้ยม ถึงขั้นลงมือฆ่าพระธิดาของตัวเองเพื่อหนทางในการก้าวสู่ขึ้นบัลลังก์ฮองเฮา และยังไม่หยุดแค่นั้น เมื่อจักรพรรดิถังเกาจงฮ่องเต้พระสวามีทรงประชวรจนอ่อนแอ ในไม่ช้าก็ทรงเห็นว่าราชการเป็นงานหนัก เมื่อพระองค์ทรงท้อ พระนางบูเช็คเทียนจึงเข้ามากำกับราชการถวายอยู่หลังม่าน ในขณะที่ประทับอยู่บัลลังก์มังกรว่าราชการในท้องพระโรง พระนางบูเช็คเทียนมีความรู้ในเรื่องของการปกครองที่แตกต่างออกไปจากผู้ชายในยุคนั้น นั่นคือการใช้การคัดเลือกข้าราชการด้วยการสอบแทนการใช้เส้นสาย ซึ่งถังเกาจงก็เห็นชอบ จึงทำให้บูเช็คเทียนมีฐานสนับสนุนเป็นคนรุ่นใหม่ที่ผ่านการสอบขุนนาง อำนาจของพระนางก็ขยายฐานกว้างไปอย่างรวดเร็ว เมื่อจักรพรรดิถังเกาจงสิ้นพระชนม์ พระโอรสก็ได้ขึ้นครองราชย์พระนามว่าจักรพรรดิถังจงจง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าฮ่องเต้องค์ใหม่จะทำอะไร ก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากพระนางบูเช็คเทียนในทุกๆเรื่อง เมื่อถึงพร้อมด้วยเวลา ก้าวข้ามขวากหนามที่เป็นอุปสรรคแห่งอำนาจ พระนางบูเช็คเทียนก็ได้โค่นล้มอำนาจฮ่องเต้ผู้เป็นราชโอรสของพระองค์ เพื่อขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีหญิงองค์เดียวของจีนพระนามว่า สมเด็จพระจักรพรรดินีอู่เจ๋อเทียน ในวัย หกสิบสี่ ปี ในบั้นปลายชีวิตของพระนางบูเช็คเทียน ทรงมีพระชันษายืนยาวถึง แปดสิบ แต่ก็ยังไม่ยอมมอบอำนาจให้ใคร จนโอรสองค์ที่เคยเป็นฮ่องเต้ถังจงจงต้องกราบทูลขอบัลลังก์คืน โดยมีเสนาบดีสนับสนุน บูเช็คเทียนจึงทรงคืนบัลลังก์ให้แล้ว เสด็จไปประทับนอกเมืองก่อนสิ้นพระชนม์ลงด้วยโรคชราเมื่อพระชนมายุ แปดสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันสุสานของพระนางนับเป็นสุสานที่สวยงามเป็นอย่างมาก ตั้งอยู่เคียงคู่กับที่ฝังพระศพของถังเกาจงฮ่องเต้ ซึ่งพระนางได้สั่งให้จารึกแผ่นศิลาสรรเสริญเกียรติคุณไว้ด้านหน้าของจักรพรรดิถังเกาจง ซึ่งเป็นพระสวามีที่พระองค์รัก แต่แผ่นศิลาของพระนางกลับว่างเปล่า เพราะพระนางสั่งไว้ว่าไม่ต้องการจารึกอะไรใดๆทั้งสิ้น สามประเด็นภาวะผู้นำที่สามารถถอดบทเรียนได้จากพระนางบูเช็คเทียน หนึ่ง พระองค์ทรงเหี้ยม เหมือนกับผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินหลายๆคน ทรงกำจัดผู้ที่ขัดขวางเส้นทางอำนาจของพระองค์ นี่คือปัจจัยแรกของคนที่ต้องการเป็นใหญ่ ต้องเหี้ยมให้ถูกเวลา สอง เตรียมพร้อมอยู่เสมอ พระนางเป็นคนฝักใฝ่ในความรู้ สนใจศึกษาเกือบทุกศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรม ศิลปกรรม การเมืองการปกครอง เมื่อโอกาสมาถึง พระองค์จึงคว้าได้สำเร็จ สาม ทรงมีพระวิสัยทัศน์ พระนางมีความก้าวหน้าต้องการปรับปรุงการบริหารบ้านเมืองให้ทันสมัย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการคัดเลือกขุนนางด้วยการสอบแทนการใช้เส้น
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการถอดบทเรียนในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องถอดบทเรียนทาง Facebook TikTok YouTube และ Instagram แล้วเรามาถอดบทเรียนในทุกๆวัน ฝึกวินัยให้กับตัวเองทำซ้ำๆสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ